สวัสดีครับ วันนี้ร้านแก้วการเกษตรนะครับผมยินดีมาแนะนำเครื่องหยอดข้าวนาแห้งนะครับผมที่เป็นที่นิยมในขณะนี้ สามารถใช้กับรถไถเดินตาม มีสี่แถวหกแถวรถไถนั่งขับสี่แรงถึงสามสิบหกและสี่สิบแรงถึงเจ็ดสิบแรงม้านะครับผมใช้ได้ทุกรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยันมาคูโบต้าฟอร์ดจอห์นเดีย เมสซี่ และรถไถนำเข้าจากญี่ปุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับผมปรึกษาทางเราได้นะครับผม เครื่องหยอดข้าวช่วยประหยัดต้นทุนใช้ข้าวปริมาณหกกิโลต่อไร่และลงหลุมละ สี่ถึงหก เมล็ด ลงเป็นหลุมนะครับย้ำลงเป็นหลุม ระยะห่างต่อแถวและต่อต้นนะครับเป็นยี่สิบห้าเซนคูณยี่สิบห้าเซน และลูกค้าสามารถ ขันน็อตปรับแต่งเป็นยี่สิบเซนได้นะครับทำได้ที่บ้านด้วยตัวเอง เครื่องสามารถหยอดข้าวข้าวโพดถั่วเขียวถั่วเหลือง ปอเทืองสบายๆเลยนะครับผม รถไถนั่งขับอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ไร่ต่อวันและรถไถเดินตามอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ไร่ต่อวันขึ้นอยู่กับจำนวนขานะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าทุกท่านได้สบายใจ ของต้องถึงมือลูกค้าก่อนนะครับไม่ว่าจังหวัดใดนะครับผม สินค้าของเราเครื่องหยอดข้าวนาแห้งรับประกันตลอดอายุการใช้งาน โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า ห้า เก้า หก ห้า และ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ สอง ห้า หก หก หนึ่ง สวัสดีครับ